โอกาสสวัสดีครับทุกท่านทุกท่านนะครับก็ I want to sing นะครับถามว่า Destinate จะมาตอนไหน มาตอนนั้นแหละ เออ ตัดคลิปอยู่ <laughs> เราก็จะมาสอนวิธีนะครับเสียง เสียงตรงนี้ครับ เสียงที่เอ่อ เอ่อคุณแม็กนัมเขาร้องไว้นะ นะครับ ทำยังไงเหรอ ให้เสียงแบบปีศาจอะไรประมาณนี้นะครับ และตัวนี้ครับก็จะเป็น ไอ้ตรงข้างหลังสุดนะครับ ตรงข้างหลังสุดด้วย เนี่ย ผมทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่แบบเหมือนร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แบบใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่ทำได้นะ ขั้นตอนแรกครับ Audacity ครับ ใช่ครับ Audacity ผมใช้ Audacity ร้องทุกเพลง อาจจะเฮี้ยหน่อยก็ขอโทษเอ่อสร้าง track มาสอง track ครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอา อันนี้นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเขาร้องยังไงนะ ก็จะ <laughs>
อันสมดุลแดงไตรใส่ต้องห้าม มาปั่นป่วนยุ่งย่ามจนชิบหาย ใช้อำนาจโดยมิชอบจนวอดวาย เพียงเพื่อได้เสพสมรมกามา มันผู้ใดกล้าดีอยากลองของ หวังนึกครองดวงวิญญาณนั้นคนบ้า ปิดผนึกไฟราคะไฟตัณหา กลับสู่ใต้คงคาชั่วนิรันดร์
ประมาณนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ
ใส่ต้องห้าม
พยายามอัดเสียงนะ แต่อย่าแดงเอ้ย
นึก
อย่า อย่าดังเกิน อย่าลิ้นพัน
ว่านึกครองดวงวิญญาณนั้นคนบ้า
ประมาณมันจะ คือเสียงไมค์อ่ะ เสียงไมค์ของผมมันกากเว้ย เวลาเราอัดเสียงดังๆเกินมันจะ อย่างเช่นแบบ
อยู่ใกล้ๆปาก
อะไรเงี้ย ขอโทษนะเมื่อกี้
เช่นแบบอยู่ใกล้ๆปากเลย
ก็จะแตกเนาะ ก็คือ ไม้ ไม้ไม่อยู่ใกล้ๆปากมันก็แตกหมดแหละเนาะ เสร็จแล้วเนื่องจาก เนื่องจากไมค์ผมจะมีเสียงซ่าๆนะครับ
นะครับ นะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ยินนะเดี๋ยวผมเปิด นี้ดังๆจะมีอยู่นะครับ
นะครับ นะครับ
ก็ กดปิดนะครับ วิธีวิธีเอาแบบอุ้ยเสียงนี้ออกยังไงครับก็ กดอัดไว้ ไม่กี่วิครับ แล้วก็ลากคุมไม่เสียงตรงที่เราไม่ได้พูดนะ กดไปที่ ตรงนี้ครับ noise remove and repair นะครับ กดไปที่ noise reduction แล้วกด get noise profile มันจะเป็นการ เอาพวกเสียงอ่ะ มันจะจำเสียงไว้ว่า เอ้ย ตัวนี้เป็นเสียงรบกวนนะ แล้วก็เนี่ย มันจะมีเสียงผมอย่างเดียวเนาะ บางครั้งมันก็อาจจะ คุมกับเสียงพูดยาวๆเราด้วยนะ
อันสมดุลแดงไตร
ก็คือตอนนี้ก็คือยังแค่เป็นเสียงผมทำเสียงต่ำๆอยู่นะครับมันไม่ได้ต่ำมาก
อันสมดุลแดงไตรใสต้องห้าม มาป
ก็ มาข้างล่างครับ แล้วกด Effect ครับ ไปที่ ไปที่ตรงเอ่อนี้ครับ Pitch and Tempo นะครับ กดไปที่ Pitch นะครับ ที่ที่เราจะปรับตรงนี้ครับ Pitch ส่วนตรงนี้ไม่ต้องสนครับ ปล่อยมันเป็นงั้นแหละ ก็ปรับให้ต่ำๆไว้เลยนะครับ ผมปรับไปยี่สิบนะ
อันสมดุลแดงไตรใสต้องห้าม
มันเริ่มจะใช่แล้วเนาะ แต่แบบมันยังไม่สุดนะครับ มันยังไม่ใช่แบบมันมันจะมีเสียงแบบก้องๆ ไม่ใช่เสียงก้องๆเดี๋ยวจะเป็นเสียง
อันสมดุลแดง
ลากอยู่ข้างหลังด้วยนะครับ ถ้าคุณฟังดีๆ เนี่ยมันอำนาจแบบ Echo น้อยๆนะครับ เราก็จะเลือก ไปที่ไปที่ Delay และ Revamp นะ กดไปที่ Revamp ปรับ Setting ตามนี้เลยครับ Room Size เอ้ยไม่ใช่ เอ่อ เนี่ยปรับ Setting ตามนี้เจ็ดสิบห้าครับ P Delay สิบครับ Reverberance ห้าสิบครับ Timbring ห้าสิบครับ Tone Low หนึ่งร้อยครับ Tone High หนึ่งร้อยเหมือนกันครับ Wet Gain Wet Gain สุลบ ลบหนึ่งครับ Dry Gain ลบสองก็คือเสียงเสียงแบบ เสียงเปียกๆอ่ะกับเสียงแห้งๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ครับ Stereo ไว้ ไปหนึ่งร้อยครับ แล้วก็ใช้งาน อาจจะต้อง เบาเสียงข้างบนลงมานิดนึงนะ
อันสมดุลแดนไตรใสต้องห้าม มาปั่นป่วนยุ่งย่ามจนฉิบหาย ใช้อำนาจโดยมิชอบจนวอดวาย เพียงเพื่อได้เสพสม
เนี่ยประมาณนี้แหละ ต่อไปครับเป็นช่วงของ ตอนสุดท้ายนะครับที่ คุณเอเวอรินได้ร้องไว้เนาะ เออ ลืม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 บอกลืมบอกลืมบอก ก็ ไอ้ตรงไอ้ตรงที่แบบ
ดุลแดนไตรใสต้องห้าม
มันจะมีเสียงหลังอยู่นะครับ เสียง Echo อ่ะ ไอ้ตรงเสียง Echo ที่มันอยู่ข้างหลังอ่ะ ทำยังไง ให้ตามตามผมเลยนะ
ต้องห้าม
คือเขาจะเน้นตรงคำว่าห้ามเนาะ แล้วก็ มันจะเป็น Echo ข้างหลัง เราก็กดไปที่อันนี้เนาะ แล้วก็เลือกไปที่ เอออยู่นะวะ นี่ครับ Delay กดไปที่ Echo ครับ ปุ๊บ
ห้าม
ไม่ได้ครับ <laughs> เราก็ต้องเอาคลิปเสียงทั้งหมดมาลงไว้ข้างล่าง ปรับเสียงให้ต่ำ
แดนไตร
ๆ แล้วก็ เลื่อนมาตรงประมาณตรงนี้ แล้วก็ตัดช่วงตรงที่มันเน้นคำ Echo เอาไว้
ห้าม มา
แล้วก็ตัดอันนี้ออกครับ
ย่ามจนฉิบหาย หาย
ตรงนี้ครับ แล้วก็ตัดทิ้งครับ ประมาณนั้น
มาปั่นป่วนยุ่งย่ามจนฉิบหายใช้อำนาจโดยมิชอบ
โอเค
ใช้
แล้วก็ตัดอันนี้ออกครับ
เพียงเพื่อ
ก็ทำตามผมนะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนทำเสร็จแล้วกัน โอเค ผมเสร็จแล้ว
อันสมดุลแดนไตรใส่ต้องห้ามมาปั่นป่วนยุ่งย่ามจนฉิบหายใช้อำนาจโดยมิชอบจนวอดวาย
เบรอ ง่ายสุดแบบนี้แหละ
โดยมิชอบจนวอดวายเพียงเพื่อได้เสพสมรมกามามันผู้ใดกล้าดีอยากลองของ วางของ ลองของ วางนึก ของวางนึกของ ของวางนึกครองดวงวิญญาณนั้นคนบ้า ปิดผนึกไฟราคะไฟตัณหากลับสู่ใต้คงคาชั่วนิรันดร์
ไปตรงนี้ครับ กูหาอันนี้ก่อน ก็คืออันนี้มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ ก็ต้องร้องก่อนนะครับ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้ว หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น ฝันที่ครวญรำพังก็ยัง คงคา ประมาณนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมนะปรับเสียงใหม่ทุกรอบ อย่าลืมเอา noise ออกด้วยครับ แล้วถ้าแบบ อุ้ย แบบ เสียงมันต่ำไปอะไรเงี้ย กดไปที่ตรงนี้ แล้วกดไปที่ compress กดไปที่ volume และ compression นะ จะกดไปที่ volume ก็ได้ครับ แต่หรือจะกดไปที่ normalize ก็ได้ครับ compression นี่ก็จะปรับเสียงของเรานะครับ ให้มันสูงขึ้น และปรับไอ้ตรงที่มันดังๆก็ลดลงอย่างนี้ ให้มันสมดุลครับ
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น
ก่อนอื่นเนี่ยตั้งแท็กใหม่นะเพราะมันจะไม่รวมกับแท็กเก่านะ ครับแท็กนี้
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น
ก็ยังเป็นเสียง <coughs> ก็ยังคงเป็นเสียงร้องปกติของผมใช่ไหมกดไปที่นี่เลยครับ เห็นไหมวะ นี่ครับ reverb เหมือนเดิมครับ reverb แล้วก็ไปกดไปที่ default ครับ ปกติเลย แล้วก็ปรับให้ มันกว้างๆไหมไม่ประมาณเอ่อ ปรับให้นี้ประมาณสี่สิบครับ ก็พอละ แล้วกด wet only ก็คือมันจะเอาเสียงเปียกๆอ่ะ
หากดวงใจนี้ยัง
ก็คล้ายๆกันครับ แต่มันยังไม่สุดนะ เราก็กดไป แล้วก็ แล้วกดอันนี้ครับ กดไปที่ eco อี คิว และ filter กดไปที่อันนี้ครับ ปรับตามนี้เลยนะ อันแรกก็ที่ สามร้อย และตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ อยู่ตรง สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย เฮิรตซ์ นี่ขึ้นมา ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พัน เฮิรตซ์ ลงไปประมาณ เจ็ดพัน เฮิรตซ์นะ
หากดวงใจนี้ยังต้องคำสาปนั้น ฝันที่ควรรำพังก็ยัง คงคา
ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ มาสอนแค่นี้แหละ <laughs> ผมแบบผมได้วิธีร้องใหม่ก็อยากแจกคนอื่นดูด้วย ก็อยากให้เขารู้ว่าร้องไงบ้างนะ